ยเสียงหัวเราะพี่สาว <laughs> อ้าวก็แซวเนาะแซวบอกว่าด่าเหมือนเหมือนลูกหมาเหมือนงัวนมเนาะผู้ใดจิบ่หัว <laughs> เมื่อคืนนี้ก็บอกว่าหนูน่ะเหมือนกับลูกวัวเกิด โอ้ยเขาเจ้าแซวหนู
อืมเอาให้เขาแซวหน่อย
เหมือนวัว โอ้ย
นี่นี่ค่ะสาววินเทจโดนแซว
ค่ะสาววิเทศไม่ได้ซีเรียสนะคะแซวหนูก็ไม่ซีเรียสหนูไม่เคยด่าใคร หนูอารมณ์ดีหัวเราะกรีดกราร <laughs>
เหมือนเขาเขาเซลป้าคำใสแล้ว
อืม
จริงเลยหนูถ้าถ้าไลฟ์สดนะหนูไม่มีแบบ ถ้า FC ไม่ค่อยเข้ามาหนูก็จะชวน
เขียนผิดคน
รักยิ้มอ่ะ ร้องเพลง
อืม
อืม
พิมพ์เพลงเข้ามาเดี๋ยวก็
โอ้ยนี่ร้องเพลงไม่เป็น
ไม่แม่เขาพิมพ์มาเราก็อ่าน
ใช่
ร้องเพลงไม่เป็น
อ่าน อ่านได้ท่อนหนึ่งแล้วเราก็จบแล้วเราก็ไปคุยเรื่องอื่น แล้วก็ก็จะมี FC คนหนึ่งก็พิมพ์เพลงเข้ามาเราก็อ่าน ถ้าเราร้องได้เราก็ร้องแค่ แค่ท่อนเดียวเราเราไปร้องจบเพลงนั้นที่เหลือ
คุณวีจีมังกร
เขาไปมาให้ในนั้นบอก
เนื้อฟ้าฝนยัง
เนื้อร้องนะบอก
ใช่แม่เขาพิมพ์มา
เป็นใจ
ค่ะพี่อ้วน
อืม
มันจะได้ไม่เหงา
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ขึ้นสูง
โอ้
บางที
เข้าใจค่
เคยเคย
ได้กับ
ะ
เคยชอบเพลงนั้นให้เขาพิมพ์มาให้แม่ได้ไหม
คุณกันเนาะ
บ้าพิมพ์มาให้แม่คำใสด้วยเด้อเดี๋ยวเราเราไลฟ์สดคู่กันก่อนเนาะ
น้องโดพี่สาวรอพอพอ
อือหือ
เอส
ถึง
กัน
ใน
ตอนกลางคืนน่ะอย่าเพิ่ง
ใจ
มา
กลับนะ
ดีใจ
ลาดตระเวนแล้ว
เรามาไลฟ์สดแล้ว
ทันใจนะคะ
อ๋อค่ะมาอยู่ค่ะแถวๆนี้แหละค่ะพี่นายก็อยู่แถวๆในพวกพี่ก็
แม่คำใสอยากร้องอยากร้องตั้งนานแต่ว่าไม่
อื
อยู่แถวๆนี้แหละค่ะลาด
เคยร้องสักครั้งนะ
ม
ตระเวนข้างหลัง
อืม
ฉันจะ
อืม
ข้างหน้าอยู่นะคะ
รอเธออยู่ตรงนี้นะ
แกก็เลาะเลาะอยู่นะคะ
อืมเพลงของใครแม่
ไม่รู้แล้ว
พูด
ฉันจะรอเธออยู่ทางนี้ เพลงใคร
ไม่ใช่
อืม
ไว้ลูกทุ่งไหม
รอฉันจะรอเธอ เธออยู่ตรงนี้
เพลงของใคร
อ๋อ คิดออกแล้ว
เพลงของอัน
เพลง
เพลงประกอบละคร
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนี่แหละ
ไม่ใช่
มีเพลงของอัน อืมคันหัวแบบนี้ อ่า
คิดอยากร้องตั้งแต่เกิดมา ฉันอยากคิด
เออ
หนูนะหนูนะ
รอฉันจะรออยู่
ใครร้องเอามา
ตรง
ตรงนี
นี่นั่นแหละเพลงใคร้นั่นนี่
นี้
อันของอัน
ให้ให้เธอไปเป็นที่อะไรนี่นา
เออ
เอ้ยอยู่อยู่ปลายจมูกเลยเมื่อกี้น่ะ
เออ เออ
ตั๊กแตนชลดาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
ใครอะ
ไอเป็นหมอลำชื่อเขาน่ะเขาจะ
อ้า
เขาจะเป็นหมอลำลำหมอลำใช่ไหมนี่น่ะ
หมอลำเดี๋ยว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 
หมอลำ
ไม่รู้แล้วค่อยได้ยินครั้งเดียว
หมอลำ
ใช่ใช่หมอลำ
อืมหมอลำ
ให้เขาพิมพ์มาเลยค่อยก็จะร้อง
ชื่ออะไร
อ๋อ
อืม
ไอ้นั่นของอันอะไรนะที่ว่าอัน
อะไร
นั่น
รอฉันจะรออยู่ตรงนี
อันที่ว่าผัวเพิ่นไปมีผู้สาวหลายๆเนี่ยใช่ไหม้ป้าคำใส
เออใช่ใช่ใช่
นั่น
อืมใช่
หนูจำได้อยู่ที่ว่า
อืม
อ้าว
ผัวไปมีผู้สาว
พอพอที
เป็นหนูเป็นหนู
อ้ายขอบคุณค่ะ
อ่าอะไรนะ
ที่ผัวมีมีเพิ่นมีเมียหลาย ๆ คนแล้วเพิ่นก็กลับมาหาเมียเหมือนเดิม
ใช่
ฉันจะรออยู่
อืมใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมา
ตรงนี้เพลง
เอาหาเลยหาเลย
อ่ะเพลงอีเพลงของนี่ของใครเนาะ
เดี๋ยวจะร้องมาคือคือคือแม่แม่จะชอบแล้วแม่จะจำได้เร็วเลย
มันอยู่ปลายจมูก
แม่จะร้องได้ ถ้าอันไหนแม่ชอบมันเป็นพรสวรรค์
อันพี่พอหรือยังอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
พอหรือยัง
เออ
พอหรือยัง
เหรอ
พอหรือยังใช่ค่ะ
อืมถูกต้อง
เพลงของใคร
อันส่งมาอันอะไรนะ
เพลงของใคร อ่ะน้องรักยิ้มเพลงของใคร
มันร้องกลับสลับกัน เดี๋ยวนะ
คุณปริญญา
เพลงของใคร
อืมคุณปริญญา
เดี๋ยว
เพลงของใคร
เดือน
ค่ะกำลัง
ย่านิง
เพ็ญอำนวยพร เขา FC บอกเลยนี่
เพลงของใครเพลงของ
ฮะ
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
นั่นใช่
เดินเพน
เดือนเพ็ญใช่ไหมเอ
อืม เดือนเพ็ญอำนวย
พอหรือ
อ
พร
เอาคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ
ยัง
โอ
คะ ฝากกดไล้ค์กดแชร์ค่ะ
อ่ะพิมพ์มาย่านิงให้เขาพิมพ์มา
ฝาก กดกระดิ่งแล้วก็ดูโฆษณาให้
พิมพ์ให้หน่อยค่ะว่ายังไงเขาร้องว่ายังไงคะ
อืม
ด้วยนะคะ
อ่าเพใช่ใช่
อืมนั่นแหละ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหม
ช่องป้าคำสายกกอกนะคะ
อ้าว คุณปริญญาพิมพ์มาให้หน่อยค่ะเขาร้องว่ายังไง
ต้องให้เขาให้เขาพิมพ์มา
เออ
พี่เฟื่องฝนตกหนักพี่บัวเงินสวัสดี
แม่คำสายอยากร้องนะคะ
แม่คำใสอยากร้องนะคะ
ค่ะเนี่ยนะคะ
เออเหมือนกับว่า
คุณปริญญา
คุณบัวเงินสวัสดีครับ
ชอบและจะร้องได้
ดีครับ
นะคะนะ
นะคะ
อืมแม่
ขอบคุณค่
ถ้าถ้ามี
คำใสอยากจะร้อง
ะ
เนื้อมัน
ได้นะคะ
เนี่ยนะคะ ก็คุยเมาะๆแม่ๆอยู่นะคะ
อืม คิดว่านะ
รอลุงนะคะ ต้องให้เขาพิมพ์มาย่าหนิง
พิมพ์มา พิมพ์มาเลยเดี๋ยวจะร้อง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณปริญญาจะพิมพ์มาให้นะ
เออ
เพลงว่าชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
หนูร้องได้หนูเคยร้อง
ดีครับ
ฉันจะรออยู่
อยู่แต่
แม่ไม้
ตรงนี้หรือว่าไง
ใช่
แม่ยาย
พอหรือยังบอก
ดีครับแม่ยาย
พอหรือยังไม่ใช่รอจะรอตรงนี้
เออ
ผัวเพื่อนเอาไปหาผู้สาวตลอด
อืมยายคำใสชอบเพลงนี้นะคะ
ไหนวัยรุ่นนะ
ก็หลานบอกว่าให้ร้องให้หน่อย
เพราะนะมันดังด้วย
ชื่อว่าเพลงอะไรคะ
นันตาชาญมาอีกแล้ว
ฮะ
คุณตามาอีกแล้วนะตาชาญ
ชื่อของชื่อว่าเพลงอะไรคะชื่อเพลงมันอ่ะ
พอหรือยังบอก
คุณตามาอีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่
คุณตามาอีกแล้ว
อะไร
ชื่อว่าเพลงอะไรคะชื่อของเพลง
พอหรือยัง
พอหรือยังบอก
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
พิมพ์มาเลยค่ะจะร้องดู
สาววินเทจสวยแม่หนิง อ่ากุอ่าเงาะแบบให้หน่อย อ๋อ อะไร ให้แม่หนิงอะไรเนาะแอบส่องให้หน่อยบอกแอบส่องสาววินเทจ
ส่งสาววินเทจ
ค่ะมาส่องเลยค่ะ
อ่า
มาส่องเลยค่ะ
ส่องสาววินเทจนะคะ
กดติดตามด้วยว่างี้
ค่ะกดติดตามสาววิเทศกกอกด้วยนะคะ
เขาไม่ได้ห้าม
สาววิเทศยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะกดติดตามด้วยนะคะ
เมื่อไหร่จะพอ เมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะ
โอ้เมื่อไหร่จะ
เออใช่เมื่อไหร่จะพอ
พอ
พอนะ
อ่า
อ่ะพิมพ์มาพิมพ์มา
อืมก็คือหลานสาวจะให้ร้องให้
กดไปเลยเมื่อไหร่จะพอ เดี๋ยวก็รู้ในเพลงเขาร้องยังไง
อืม
อ๋อ นี่ไง หนูจะร้องให้ฟังมา
อืม
อย่า
เพลงเลย
อย่าเปิดเสียงนะ
เปิดดนตรีนะอย่าเปิดดนตรีนะ
ไม่ได้เปิดค่ะ
อย่าเปิดเสียง
ไม่ได้เปิดเสียงด้วย
อืม
อืม
เดี๋ยวสาววินเทจร้องให้ฟังนะคะ
ยาละทำไมไม่มานั่งเล่นให้เหงาไหมยาละ
ตอนนี้เราร้องเพลงได้แล้ว ร้องเพลงรอลุงพลนะคะ
ใช่
เออใช่ใช่เอามาร้องเพลงรอลุง
ใช่
ร้องเพลง
พลเร็ว
ก็หนูบอกแล้ว
รอลุงพลใช่ไหม
เราจะร้องเพลงอะไร
ว่า อ่ะ
ร้อง
ค่อยไม่ได้ตกใจค่อยก็ฝันดีตลอดเมื่อคืนนะ
เรามาร้องเพลงรอลุงพลนะคะ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอ
รับ เออ รับ
เดี๋ยวนะคะ จะร้องให้ฟังหนูจำได้อยู่นะคะ
อยู่เรื่อย อืมนี่คุณ
ไหนเขาพิมพ์มาแล้วเหรอ
คุณดวงจันทร์รู้อืม
ไหน
ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่รู้ว่าเธอเจ้าชู้
กลับแล้ว
รับ รู้เรื่องไหน
ไม่
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใคร
ไม่ใช่ไม่รู
ไป้เรื่อย
เธอ
อืม ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยที่เธอเห็นใจ
นี่ฟัง นี่ถูกต้อง
แต่ที่ทำเฉยเฉย ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร ก็เพราะเธอลืมไม่ได้อยู่ดี
ใช่
ร้องไห้ก็แล้วที่ ตามหึงก็แล้วเธอยังไปต่อ
เบิ้งมันตัวใหญ่เนาะ
อืม
ไม่เคยจะพอ
แม่อยากร้อง
เหมือนจุดอิ่ม
เนี่ยแหละย่านนิ้งเวลา เวลาถ้าเกิดเราไม่มีไม่มี FC แบบ
โหตัวเล็กแท้
มันเล็กนะคะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวหนูร้องใหม่หนูหนูใส่หูฟังก่อนนะคะ
ช่วงที่เราเหงาเงาๆอ่ะ ไลฟ์สดน่ะไม่มี FC ชวนร้องเพลงเลยหนูชวนร้องเพลงเลย
เอาตัวใหญ่เลย
เดี๋ยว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 นะคะ
หนูก็เล่นน่ะ แต่หนูไลฟ์คืนละชั่วโมงแค่นั้นเองหนูไม่ไลฟ์นาน
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใส่หูฟังก่อนแป๊บนึง
อืมอืมอืม
พอละ
มันไอ้นั่นมันลองมันไม่เห็นไม่เห็นตัว
พอไลฟ์เสร็จหนูก็พอหนูลงไลฟ์หนูก็
อืม
ตัวหนังสือน่ะมัน
ไปช่วยแม่แมว
ถ้าถ้า
เล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่อยได้อยู่ตอนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เอาใหม่ เอาใหม่เอา
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เขาร้องไปก่อน พอร้องได้ตอนหนึ่ง
พอแล้วพออะไรน่ะนะ
อืม
อืม
อ่า เดี๋ยวจะลองให้ฟัง
ย่าหนิงเอาเพลง สาวอุบลรอรักได้
เอา
อ่ะ
ไหม
เริ่มต้นเลย
อาจารย์หนิงร้องเพลงอ่ะ
อืมได้
มาร้องมา
เดี๋ยวนะคะ
มา เดี๋ยวจะร้องสาวอุบลรอรักให้ฟังนะอืมแอมแอม
อ่ะ แอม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 
แอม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 
ดูนะคะ จะร้องเพลง
ตามเสียงก่อนเด้แอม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 ร้องเพลงร้องเพลงสาวอุบลรอรักรอลุงพลนะคะ
อย่าละมานี่อย่าละ
อ่ารอลุงพลนะคะ สาวอุบลรอรักรอลุงพลนะคะ
มานั่งเล่นนี่
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยที่เธอเห็นใจ
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยที่เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉ
ยังเคยเจย
ย ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร
พูดอะไร
นี่นะคะก็เป็นการร้องเพลงเล่นนะคะ
เพราะถึงยังไง เธอก็เลื่อยอยู่ด
ก็ลื่นก็ไหลอยู่ดี
ี ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้ว เธอยังไปต่อ
มีไม้ด้วย
โอ๊ยไม่ไม่ฟังแล้ว
เลยจะพอมันจุดอิ่มตัวที่เธอที่ที่
ร้องเพลงรอลุงพล
ไม่น่าอยากฟังเลย ให้แม่ฟังดูทีมันจะเป็นเสียงแบบนี้ไหมเอาใหม่มาให้แม่ฟังหน่อยให้แม่เอาหูฟังหน่อยสิลูก
เอาไปฟังฟังมันไม่มีเสียงเดี๋ยวเขาเขา
เออ
เสียงทวงสัญญาที่ดัง
เอาไม่มีเสียงเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เออเอา
โอ้ยหนู
แว่ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบ
มาจาก
มีเสียงอ่ะ
ชอบเพลงนี้นะ
สาวอุบล
มีเสียง
นี่นะเพลงนี้นะหนูชอบ
เดี๋ยว
เออเอา
คน
เสียงจ้าเลยนะ
ที่ยืนความหลังต่างหลัง
เอามีเสียงเอามีเสียงเอามีเสียงเนาะเพราะว่า
เออ
น้ำ
เสียงมันไม่ได้ออกเนาะ
ถูกแล้ว
น่าเห็นไหมนักร้องเยอะนะนี่
หากบ่จริง
เออเพราะว่าเราดีใจไง
อ่า ฟังเสียงแล้วพา
ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น หัวใจช่างเปลี่ยนเลียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนมา
เออ มันมันทำอย่างนี้มันก็เลยไม่อยากฟังเลย
หนูร้องไม่หนูก็ร้องไม่เป็นเหมือนกันเพราะหนูไม่
สัญญาฝั่ง
เอา
เคยร้อง
นู้น
อันนี้ก็
เพลงนี้
ฤดู
จะเกิด
เพราะ
ดอกคูณ
มายังไม่ร้องเพลงนะ
บ่เหลืองตะก
แต่ว่าคิดอยาก
เพลงนี้น่ะ
าย
ร้องวันนี้
เพราะเพราะเนาะผมชอบชอบเอาอุบลรอรักอ่ะ
สาวบนรอรักนะคะ
นี่ได้แล้วมา
อืม
เออเอาเริ่มต้น
เอาเริ่มต้น
เอามา
เปิดเสียง
เอาอีกแล้ว
อย่าเปิดเสียงนะ
เปิดไม่ได้นะ
เปิดในหูฟังค่ะ.